ฮัลโหลนายฟ้าถึงที่แล้วนะคันนึกกันมาคันนี้กันมาออกจากเพียงเปิดหูเปิดตาฮัลโหลลาเลฮัลโหลบังกาจีนี่อยู่ในที่นี่นี่
สวัสดีค่ะ เดียลิลลี่แมกกราดค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นพิธีกรข่าวบันเทิงอยู่ช่องวัน สามสิบเอ็ด รายการวันบันเทิง ข่าวเย็นช่องวันนะคะ แล้วก็กำลังเรียนอยู่ปริญญาโทนะคะ ที่นวัตกรรมวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ ใกล้จะจบแล้ว ใกล้มากแล้วทำเล่มอยู่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นจะจบแล้ว
น้ำนุ่นค่ะอาทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์ค่ะ ตอนนี้กลับมาชื่ออาทิตยาแล้วนะคะ ตอนนี้งานหลักๆประจำเลยก็เป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมสวค่ะ
อันนี้นั่งสบายได้แล้วเนาะ
นั่งสบายได้ละ โอเค
ถ้าพูดถึงน้ำนุ่นมันก็ต้องอย่างเงี้ยหน่อยอะค่ะ รู้จักน้ำนุ่นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วครั้งแรกก็คือมสวนี่แหละ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่รุ่นติดกัน แล้วตอนรับน้องอะเราเป็นพี่วากไง เราก็จะได้ยินข่าวมาว่าอีพี่ฝรั่งอะที่โหดๆอะวันรุ่งขึ้น ด่ากูอีพี่ฝรั่งใช่ไหม เราก็เดินไปไหน ไหนอีพี่ฝรั่งมันโหดขนาดไหนหรอ หน้าน้ำนุ่นค่ะ กับเพื่อนของเขา
ใช่ เจอกันตอนรับน้องครั้งแรก บอกตรงๆ สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัยกลัวพี่เดียมาก เขาดูเป็นมาเฟียค่ะ ก็คือแล้วเราก็เรียกพี่ฝรั่งจริงๆ คือมันเป็นศัพท์ที่เราใช้กับเพื่อนเมามอยอ่ะ เคยไหมเคยแบบนินทารุ่นพี่เคยนินทาเพื่อนไหม ฉันเป็นอย่างนั้นแหละว่าแบบกลัว พอเราค่อยๆรู้จักเราก็รู้สึกว่าเออพี่คนนี้ดูกันเองกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏว่าตอนเรียนจบเนี่ยค่ะ ความสนิทมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นตรงนั้น เพราะว่าเราได้ไปเป็นพิธีกรในรายการเพื่อเธอ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการเพื่อเธอ
ไม่ย้อนกลับไปค่ะ ดิฉันเจอพี่เดียตอนพี่เดียเป็น AF สี่ แล้วตอนนั้นน้ำนุ่นเป็นดีเจอยู่ True Music ประทับใจมากที่เราประกวด AF นะคะ แม้จะออกสัปดาห์แรก แต่เราก็เชียร์
น้องเดียครับ วี ยี่สิบ
มันมีครั้งหนึ่งเปิดช่อง True Music ตอนนั้นก็คือมี AF ไปหมดเลย เราก็ไปเชียร์พี่อยู่หน้าเวที พี่เราร้องเพลงธีมของ AF แต่ประเด็นคือพี่เดียเนี่ยเขาจะต้องร้องท่อนแรก บนทางเดินที่ดูยาวไกล เราก็แบบ เฮ้ยนั่นมันท่อนหลังอ่ะ มันเป็น บี หนึ่ง เราก็แบบ อาจไม่มีพรมแดงปูทางคือขมือบขมือบอยู่ข้างล่างอะค่ะ จนเขาก็คือกลับเข้ารูเข้ารอยถูกต้องนะคะ ตามตามตามเนื้อที่มันควรจะเป็น
อ๋อ น้ำนุ่นเขาว่าอย่างนั้นเหรอคะ แก้ตัวก่อนเรื่องราวของหลังเวที คือเพื่อนอ่ะเป็นคนร้องท่อนนี้ค่ะ ก็คือแอนตี้ แล้วเพื่อนอ่ะเหมือนแบบคีย์ไหนวะคีย์ไหนวะ ทุกคนตื่นเต้นนั่นเป็นเวทีแรกหลังจากออกจากบ้าน เราก็ไปยืนสอนเพื่อนบนทางเดินที่ดูยาวไกล
อ่าสอนแอนตี้นะโอเคนะเดี๋ยวของกูอะบนทางเดินความฝันนี้ปรากฏ
บน ทางเดินที่ดูยาวไกล ตัวท่านเพื่อนมา ตัวมาทำไม นี่แหละค่ะคือที่มาขอแก้ตัวหน่อย
เราก็แบบตายแล้วดีใจมากที่ได้ช่วยพี่ในวันนั้น ทุกคนคือตอนนี้มันอยู่ในสถานการณ์ช่วงโควิดคือช่องเราเกิดมาพร้อมกับโควิดเลยค่ะทำอะไรดีอ่ะพี่เดียแต่เราก็เคยทำช่องแล้วนะ
ได้
แล้วไงนะ
ไม่เห็นมีคนดูเลยวะ
<laughs>
ตอนนั้นน่ะพวกเราอ่ะดึงในด้านการออกกำลังกายของเราออกมาเราก็เลยไปเปิดช่องว่าวิ่งเปิดวาร์ป
อืม ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะเป็นคนที่มีหลายแง่มุมมากเพราะจริงๆแล้วอ่ะพวกเราอ่ะเป็นคนกินเก่ง
อืม กินเก่ง
พูดเก่ง
พูดเก่ง
เที่ยวเก่ง
เที่ยวเก่ง
พวกเราวิ่ง ได้
เก่งอ้าวทำไมอะ
ก็เราวิ่งได้อ่ะนี่เก่งเท่าโค้ชเดี่ยวก็ละอ่ะ
<laughs> อ่ะไม่เท่าไม่เท่าอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอทุกคนก็คือพวกเราอ่ะมีหลายแง่มุมมากเราก็เลยคิดว่าเปิดเป็นช่องเดีย
อืม
Namnoon ไปเลยละกันเพราะอยากให้ทุกคนอ่ะได้รู้จักในตัวตนของพวกเราจริงๆว่าเราทำอะไรได้บ้างเดียบอกเลยว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่แอ๊บแต่บางทีรูปใน
ใช่
ไอ จี เราก็ต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเพื่อแบบเป็นรูปเรียกแขกอ่ะแกอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ทุกคนจะได้เห็นความเป็นตัวตนของเดียกับ Namnoon จริงๆจะไม่มีอะไรแอ๊บให้เห็นเลยไอสิ่งที่ถามเราคือถามจากใจเพราะอยากรู้จริงๆ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราพอมีเพื่อนเราอยากจะชวนมาคุยในประเด็นต่างๆมันก็เลยเกิดมาเป็น Dear Namnoon ที่ต่อไปจะมีหลายๆรายการ
ใช่
แล้วเราจะย้ายวิ่งเปิดวาร์ปมาอยู่ในนี้ด้วย
ถูก
คือเรายังไม่ทิ้งวิ่งนะ
ใช่
แต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็น อี พี แนะนำตัวก็เป็น
ค่ะ
อี พี ศูนย์ของพวกเรานะคะเรายังไม่นับเป็นอันแรกเพราะว่าอันแรกไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปพูดคุยอะไรแบบเด็ดๆ
ฝากด้วยนะอยากให้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง
เออกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะคะถ้าเกิดว่าหลังจากกด
ใช่ค่ะ
Subscribe นะคะแล้วฝนตกเป็นพายุนั่นแสดงว่าคุณไม่บริสุทธิ์แล้วค่ะ
ว้ายอันนั้นปักตะไคร้
โอเค
ดีนะฟังอยู่ <laughs> อยากรู้อยากให้เราทำอะไร
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะอันนี้คือแนะนำตัวไว้เจอกันใหม่ อี พี หนึ่งนะจ๊ะ
เจอกันค่ะฝากด้วยนะ Dear Namnoon
แนะนำกันเลยละกัน
อืม
อี พี หนึ่ง อี พี ต่อไปเนี่ยนะเราจะพาไปคุยกับคนไทยในต่างแดน
โอ้ไหนก่อน
เดี๋ยวสุด
เธออุ้ยก่อนอื่นสวัสดีแนะนำตัวเพื่อนก่อนนะคะ
โดยเฉพาะคนไทยที่อยู่ในนิวยอร์กค่ะในสถานการณ์โควิดแบบนี้เขาอยู่ได้ยังไง
ใช่
เขาใช้ชีวิตยังไงเขาฉีดวัคซีนหรือยัง
อยากรู้มาก